พี่ครับ ไร่ภูตะวันอยู่ตรงไหนครับพี่ <laughs> ทริปหน้าไปเลย
ไปไหนดี
ที่เราสู้
EP แรกนี่ผมยังอยู่ที่เชียงใหม่กันอยู่เลยนะครับ แล้วตกสายๆนี่ผมก็มานี่แหละครับจังหวัดตากนะครับคือ
วันดูหมอกดีครับพี่น้อง
2 วัน 2 จังหวัดกันไปเลยนะครับ ไปหาพี่ตุ้ย ขึ้นตากดูว่าผมจะไปถึงกี่ทุ่ม ผมไปถึง3 ทุ่มนะครับ แล้วไปเจอใครไปเจออาจารย์กรนะครับ เนี่ยผมไม่ได้นัดกันเลยนะครับว่าจะมากันพอดีมากเลย แล้วก็มาทานข้าวกันเสร็จปุ๊บ ก็ได้เตรียมตัวขึ้นละ นะครับ มีแผนกันว่าจะไปที่ไร่ภูตะวันนะครับ
เข้าไปที่พักครับ
เข้าไป
ม่อนหมอกตะวัน
โอ้โห
ต้องรอรถลงก่อน
จริงเหรอ
นี่ไงมันแค่นี้แหละ ก็ต้องพยายามหลบให้ได้
นี่นะครับใกล้ถึงแล้วครับ ข้างบนลมแรงมากนะครับ แล้ว บนฟ้านะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าดาวเยอะมากนะครับ เพราะว่ามืดนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าจะไม่มีแบบเปิดไฟเลยนะครับ เห็นไหมครับข้างทางไฟจะน้อยมากนะครับ ว่า ตรงนี้จะเห็นดาวชัดอยู่พอสมควรเลย
พี่ครับ ไร่ภูตะวันอยู่ตรงไหนครับพี่ ใช่ครับ
นี่เลย
เลยแล้วบอก อันนี้ที่ไหนจ๊ะ
ม่อนป่าหวายครับ
ถึงแล้วนะ
ถึงแล้ว นี่พี่
อยู่ไหน ไปครับ
สายลมผ่าน สายลมเมื่อวานฉันไม่อาจจะลืม ความรู้สึก
อยู่ได้ไหมได้อยู่มั้ง
อันไหนสองเต้นไหน
ที่พัดผ่าน
สองเต้นนี้
ครับ
ระหว่างเรา
เราได้ที่พักกันแล้ว
ฉันนั้นเมื่อลอย ฉัน นั้นยังคอยสิ่งใด
ครับ
จากท้องฟ้า
อ๋ออันนี้คือบันนี้คิดยังไงครับฝั่งเนี้ย
แต่เธอก็ผ่านมา
อย่างเนี้ย อ๋อลูกค้ากลางคืนแล้วก็อาหารเช้าใช่ไหม
พาฉันล่องลอยไปในนภา
ตรงนี้เขาว่าวิวดีมาก อืม
ไม่ได้ยินนะคะติดไฟฝั่งนี้
อ๋อที่ไฟนี้ไม่ได้
ใช่ มีผ้าเช็ดตัว
อืมแต่มันได้วิวบรรยากาศนะ เจ๋งอ่ะ
เธอที่ผ่านมา เธอมีเรื่องราวมีน้ำตา เธอมีฝัน และฉันมีเสียงเพลง บรรเลงผ่านสายลม ให้เธอนิทรา
ดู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 
เข้าใจครับผม
เย็ดแม่เหี้ยตกใส่เต็นท์
เราไม่ต่าง เรานั้นเดินทา
ครับดึกผมก็
งไม่เคยมี
มากันแบบ
แสงสว่าง
แม่สอดเลยหมอก
ในยามเช้า
อ๋อ เลิก
เมื่อเช้าลูกค้าอยู่ที่นี่แม่ก็เพิ่งกลับไปส่ง
มีเพียงแค่สายลม
อ๋อ
ตอนเช้ามีทะเลหมอก
พัดมาแผ่วเบา
ฝั่งนี้จะสวยเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะ
ระหว่างเรา
แต่ฝั่งนู้นมันจะเป็นเรียบเป็นไร่
สายลมผ่าน สายลมเมื่อวานฉันไม่อาจ จะลืม ความรู้สึก ที่พัดผ่าน ระหว่างเรา หมอกคลุ้งลงเขา ที่สองเราออกเดินทาง แวะแอว ทาง ว่าไข่ปลา เป็นจะได้ ค่อยใช้ชีวิตให้ช้า เหมือนเวลาไม่มีอยู่จริง มองลำธารที่ไหลไป จงมองให้เห็นใจ
เด็ก
ตัวเอง
อ่ะ
ตอนนี้
แก้วแบบนี้เหรอ 5 ใบ
หากคืนนี้มีเรา ใต้เงาของดวงดาว
อะไรครับ ตามติดชีวิตครับ
ไม่มีใคร
เมื่อคืน
บนท้องฟ้าที่เคย เห็นคงสดใส เพราะเธอ หากพระจันทร์เปลี่ยนสี มีความคิดถึงเธอ ไม่เปลี่ยนไป โปรดจับมือฉันไว้เพราะฉันกลัว ว่าฉัน จะหายไป มี แค่เพียง เธอเท่านั้น ที่ทำให้ฉัน มีอยู่จริง หากยามเช้าดวงดาว
จาน ไปปรุงเลยนะ
ลาลับหายไป
<laughs>
ที่ขอบฟ้า เพียงอ้อมแขนของเธอ คอยโอบกอดไว้ ไม่ฉันหลุดลอย หากพระจันทร์เปลี่ยนสี มีความคิดถึงเธอ ไม่เปลี่ยนไป
จบแล้วทริปนี้ เจอกันใหม่ อุ้ยทริปหน้า
ที่ทำให้ฉัน มีอยู่จริง
ไปดิ
เฟี้ยวเลยไม่มีหมอกให้ดูหรอก
ไม่ดูหมอก
ไม่มีหมอกเลยเนี่ยตอนแรกที่
ทริปหน้าทริปหน้าไปเลย
ไปไหนดี
ทีเราสู้ เขาบอก ต้องไปหน้าฝนหรืออะไรอย่าง
ใช่ต้องไปหน้าปลายฝนต้นหนาว
ปลายฝน
ตอนตุลาพฤศจิกาธันวาหน้าหายเลย
สายลมผ่าน สายลมเมื่อวานฉันไม่อาจจะลืม ความรู้สึก ที่ผ่านมา
โอเค
ไหนวะ
ระหว่างเรา
ของพี่โอดีใช่ไหม
ฉันนั้นเมื่อลอย ฉัน ยังคอย
ก็จบทริปแล้วนะครับผมกำลังจะกลับกันนะครับกลับกรุงเทพนะครับ ก็ทริปนี้นะครับทั้งเชียงใหม่แล้วก็แม่สอดนะครับ วิ่งไปอยู่ที่ 1,864 กิโลนะครับ ใช้กันไป ไม่คนละไม่ถึง 3,000 เลยนะครับทริปนี้ผมไปกันไม่ถึง 3,000 นะครับ คือเตรียมไว้ 3,000 อ่ะมีทอนคนละ 350 บาท เนี่ยครับผมจะจดไว้เมมไว้เลยนะครับ ขอบคุณ